สวัสดีครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ปล่อยสต็อกที่เตรียมไว้ แทบจะไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลยนะครับ ค้นหาข้อมูลแล้วก็เตรียมงาน เพราะพักยาวใน FIFA Day ยาวมาก สิบ กว่าวัน ตอนนี้มันใจจะขาดแล้ว อยากเห็นทีมเนี่ยลงเล่นทุกสัปดาห์ ไม่ใช่พักยาวๆแบบนี้นะครับ สิบ กว่าวันเปิดมาโอเคว่าเราเปิดบ้านเจอทีม Nottingham Forest ก็น่าจะยังสามารถรักษาผลเป็นทีมที่เก็บชัยชนะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกมที่สี่ อันนี้มันพอจะคาดคะเนได้ เพราะตอนนี้เนี่ยจากสิ่งต่างๆที่เราเห็นในทั้งสามเกมเนี่ยเราก็พบว่าที่เด็ดที่ขาดในวิธีการเข้าทำของ Liverpool เนี่ยนะครับมันสามารถคาดหวังได้ และตอนนี้เนี่ยในเกมแดงเดือดเราก็เห็นสมดุลต่างๆเนี่ยมันปรับขึ้นมาในแดนอื่นๆชัดเจน อย่างคลิปก่อนๆนี้เนี่ยผมชื่นชมการเตรียมแท็กติกแล้วก็การพัฒนาแดนกลางของ Arne Slot มากๆ แล้วก็นักเตะที่ร้อนแรงแบบสุดๆ มีอยู่สองคน นั่นก็คือลุยดิอาสแล้วก็โมซาลาห์ทำให้ช่วงยูโรเนี่ยผมคิดว่าโอ้ถ้ากักโปโชว์ฟอร์มได้ขนาดนี้ลุยดิอาสบาซ่าอยากได้เหรอปล่อยเลย แต่ตอนนี้โทษทีครับลุยดิอาสสามเกมซัดไปสามลูกหนึ่งแอสซิสต์นะครับมีส่วนกับสี่ประตู โมใครๆคิดว่าหมดแล้วนะครับมีบางคนอินฟลูเอนเซอร์ถึงกับออกมาทำคลิปนะครับว่า one season wonder แต่ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันจริงๆเนี่ยนะครับในทุกซีซั่นเราก็มานับหนึ่งใหม่ทั้งนั้นแหละนะครับก็ถือว่าอินฟลูคนนั้นก็พูดถูกนะครับเพราะว่า wonder มาตั้งแต่อายุ ยี่สิบ กว่า ยันตอนนี้อายุ สามสิบ กว่าเข้าไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมีการทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญา แต่ในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมอยากมาพูดเทียบเคียงกันระหว่างกุนซือสองคนซึ่งเป็นการสร้างแบรนด์ในยุคใหม่ ซึ่งเกิดจากเจ้าของใหม่ที่เป็นผู้ที่คร่ำวอดในธุรกิจกีฬามาที่มาเทคโอเวอร์ตั้งแต่ปี สองพันสิบ นั่นคือกลุ่ม เอฟ เอส จี ของจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่นะครับลองผิดลองถูกมาเยอะเลยจนกระทั่งมาได้แชงลี่คนใหม่นะครับคนที่จะมาฟื้นฟู Liverpool แชงลี่คนแรกซึ่งผมก็จะทำเรื่องราวนะครับของบูทรูมเนี่ยมาพูดแล้วก็สิ่งที่เหนือกับบูทรูมเนี่ยนะครับมันกำลังเกิดขึ้นเดี๋ยวจะทำคลิปนี้ต่อเนื่องไปถ้าจังหวะช่วง break season เนี่ยมันเบรกยาวๆก็จะได้ทยอยทยอยลงนะครับการเข้ามาเซ็นสัญญาตั้งแต่วันที่ แปด ตุลาปี สองพันสิบห้า นะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยในวันที่ สี่ ตุลาเนี่ย ยังเป็นแบรนดอน โรเจอร์อยู่เลยแล้วก็เล่นในเมอร์ซี่ไซด์นะครับเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับ โรเจอร์กำลังจะกลับแล้ว ปรากฏว่า เอียนไอก็โทรเรียกมาแล้วก็ แจ้งว่า liverpool ขอยุติสัญญานะครับก็จ่ายค่าชดเชยไป แล้ว ในต้นเดือนตุลาเนี่ยนะครับก็มีการ พูดคุยเจรจากันมีการทาบทาม Jürgen Klopp ไว้ ตอนนั้นเนี่ย Jürgen Klopp เนี่ยกำลัง พักผ่อนเลยลันลาเลยนะครับ พอรับสายปั๊บ ภาษากายก็ดึงดังขึ้นมานะครับมีทีมจีบคล็อปเยอะนะครับ เพราะเจ้าตัวประกาศวันที่ สิบห้า เมษายน สองพัน สิบห้า นะครับว่าจบซีซั่นนี้เนี่ยขอวางมือคล้ายๆกับที่ทำกับที่ liverpool แหละ มาสร้างแบรนด์ใหม่ขึ้นมาสร้างความดุดัน ดึงจิตวิญญาณต่างๆขึ้นมานะครับใช้วิธีการเล่น pressing ในช่วงแรกๆเนี่ยการ pressing เข้มข้นมาก ดุดันมาก ใช้วิธีแบบนี้นะครับ โหมกระหน่ำ เกือบตลอดทั้งเกม แล้วหลังจากนั้นนี่ก็มาปรับลดลงนะครับ ก็ pressing เป็นจังหวะ แต่ก็จังหวะที่ไม่ pressing เนี่ย ในช่วงซีซั่นสุดท้ายเนี่ยนะครับเราก็เห็นความเฉื่อยนะครับ liverpool เป็นทีมที่เสียประตูก่อน เยอะที่สุดแล้ว ในซีซั่น สองพัน ยี่สิบสาม ต่อ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ เมื่อเล่นแบบที่เป็นจังหวะก็คือผ่อนบ้างเร่งบ้างเนี่ยนะครับ ไม่ค่อยลงตัว ก็มีการปรับมาใช้ invert fullback ซึ่งก็ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะครับทำให้เทรนต์ถูกมองในมิติที่แตกต่างจากเดิม แต่วิธีการเล่นที่มันยังเป็น character ของ Jürgen Klopp อยู่นั่นคือ เขาทำให้เร็วนะครับเวลา press ก็ press ต่อเนื่องอย่างดุดัน แล้วก็แบ็กสองข้างดันสูงนะครับ ดันขึ้นไปแล้วก็ลูก cross เยอะนะครับ การวางบอลยาวจากตำแหน่งเซนเตอร์หรือแบ็กเนี่ยนะครับ ทิ้งไปเป็นบอลยาวขึ้นตรงบ้างทะแยงมุมบ้างนะครับ แล้วก็นั่นแหละนะครับ มันทำให้สร้างจุดขาย สร้าง แบ็กขวาที่เป็นแบ็กขวาที่เล่นในรูปแบบใหม่ แล้วก็สร้างสถิติ แอสซิสต์ มากมายเหลือเกินนะครับจนทำลายสถิติเดิม อายุ ปัจจุบันแค่ยี่สิบห้านะครับแต่ณตอนนี้เนี่ยก็คือนักเตะที่ว่ากันว่า เป็นแบ็คขวาที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกแล้ว ทีมที่ตั้งใจที่เล่นเกมบุกต้องมีแบ็คขวาแบบเทรนต์นี่แหละนะครับ บอลยาวเยอะมากนะครับ ดังนั้นการแทงบอลฝ่าแดนกลางขึ้นไป น้อยนะครับก็จะใช้บอลออกปีกแล้วก็สลับบอลยาว แล้วก็เรา pressing เนี่ยนะครับก็ pressing ดุดันเลย ช่วงที่ pressing แล้วมันมีประสิทธิภาพก็เป็นช่วงที่ เอฟ เอส เอ็ม ยังอยู่นะครับพอ เอฟ เอส เอ็ม ไม่อยู่เนี่ยมันก็ drop ลง นะครับ กองกลางในช่วงแรก ใช้ความดุดันขยันขันแข็งมีความฟิตนะครับ ไล่ล่าเก็บบอลมาแล้วก็ป้อนออกปีก หรือให้แบ็คที่ overload เติม แล้วก็แบ็คสองข้าง ที่ราคารวมกันไม่ถึง สิบ ล้าน ก็ช่วยกันสร้างสถิติแข่งกันเองนะครับทำลายสถิติ นักเตะในตำแหน่งแบ็คที่แอสซิสต์เยอะที่สุดเป็นเบอร์หนึ่งและเบอร์สองของวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีก แล้วก็จากนั้นนะครับ วิธีการเล่นในรูปแบบสามเหลี่ยมฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ก็จะเป็นภาพที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็มาปิดท้ายด้วยการให้เทรนต์ปรับวิธีการเล่นมาเป็น invert fullback นะครับ หลังจากออกสตาร์ทแล้วมันเสียประตูก่อนอยู่เรื่อยเลยนะครับ แล้วก็ต้องมาโหมจนกระทั่งเรามีอาการที่มันหมดก๊อก พอเข้าเดือนกุมภาเท่านั้นเลยนะครับ จากได้ลุ้น สี่ trophy เนี่ยนะครับ ก็หลุดไปไล่ๆกันเลยนะครับอ่ะทีนี้มาดูในมุมของกุนซือคนใหม่ ที่มีส่วนคล้ายและมีส่วนต่างนะครับ นั่นก็คือ Arne Slot วิธีการเล่นของ Arne Slot จะคุกคามน้อยกว่า แล้วก็ถ้าดูวิธีการในการปฏิบัติตัว Jürgen Klopp จะเป็นกุนซือที่เรียกโฟกัสเข้ามาหาตัวเองเหมือนกับดาวฤกษ์ที่เปล่งแสงเปล่งออร่าอยู่ตลอดเวลา ก็ดึงดูดทุกสายตา ดังนั้นนักวิจารณ์บางคนเนี่ยพอเห็น Arne Slot ซึ่งลักษณะ character มันแตกต่างจาก Jürgen Klopp แบบคนละรูปแบบเลยนะครับ การที่จะไปสื่อสารโดยตรงกับเหล่ากองเชียร์ การที่จะไป fist bump หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ที่เคยทำไอ้ภาพอย่างนั้นไม่ได้เห็นแล้วนะครับ แล้วก็ passion การคุมทีมข้างสนามเนี่ย Arne Slot ก็ไม่ใช่แบบนั้น บอล direct ที่มีการทิ้งบอลยาว cross ไป จากที่เกมหนึ่งเนี่ยนะครับ มีการทิ้งบอลแบบนี้เนี่ยประมาณสักร่วมๆสิบครั้งนะครับ ก็ลดเหลือเกมหนึ่งเนี่ยไม่เคยเห็นเกมไหนที่มันเกินสามครั้งนะครับ ก็ใช้วิธีการขึ้นบอลแล้วก็การใช้บีปีกที่จี้ทะลุทะลวง ดวลกับคู่ต่อสู้ ในยุคมาเน่เนี่ยเราก็จะเห็นประสิทธิภาพ แต่พอมาเป็นยุคหลุยส์ดิอาซเราก็เห็นว่ามันน่ารำคาญนะครับกลับเปลี่ยนไป คราวนี้ปีกสองข้างเลี้ยงน้อยลงในลูกสล็อตนะครับ บอลยาวลดลงนะครับ แล้วก็บอลแทงออกปีก ลดลงนะครับกลายเป็นการ แทงบอลทะลุเลยผ่ากลางปล้องนะครับ เหมือนทะลวงกระบอกไม้ไผ่ขึ้นไปนะครับแล้วก็ ทีเด็ดจากการเคลื่อนที่ของนักเตะแนวรุกนะครับ Third Man Run ซึ่ง มีการเคลื่อนที่ของทั้งแบ็คทั้งกองกลางนะครับที่จะทำตัวเป็นตัว Third Man Run แล้วก็วิธีการเล่นแบบสามเหลี่ยม ทั้งสองฝั่งก็หายไปนะครับใช้วิธีการเคลื่อนที่เป็นแผง โดย เห็นชัดเจนว่าตอนนี้ออร่าแทนที่จะมันจะไปโผล่ที่ นักเตะริมเส้นอย่างเดียวคราวนี้ ออร่าเนี่ยกลับมาฉายแสงอยู่ในแดนกลางสามตัวนะครับซึ่งเป็นนักเตะที่ถูกนำเข้ามาในยุคของ Jürgen Klopp ทั้งหมดเลยมีโซโบแมกกาแล้วก็กราฟ สามตัว ในทุกอินฟลูเอนเซอร์ ไม่มีอินฟลูเอนเซอร์คนไหนเลยนะครับที่พูดถึงกลุ่มกองกลางสามมักจะพูดเป็นจุดแรกๆนะครับโดยเฉพาะกราฟนะครับ จากที่ ในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ลงไปก็ดูเหมือนจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับภาพที่เห็นเห็นนานๆยิงประตูทีหนึ่งนานๆมีส่วนร่วมในการได้ประตูทีหนึ่ง เล่นไปสักพักก็เห็นอาการแล้วว่าหมดนะครับ แต่ พอเป็นยุคนี้ลุยดิอาร์สนะครับ ออร่าเปล่งปลั่งมากนะครับ ยิงสามแอสซิสต์หนึ่งนะครับมีส่วนร่วมสี่ประตูจากสามเกมนะครับโมมีส่วนร่วมหกประตูจากสามเกมนะครับ ยิงสามแอสซิสต์สามนะครับ กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนะครับคำถามก็คือ เมื่อไหร่มึงจะต่อสัญญาโม ฟานได เทรนต์ เชื่อว่าการต่อสัญญานี้ภายในเดือนกันยานี้แน่ๆนะครับ ในทัศนะผมผมก็เตรียมคลิปที่จะพูดถึงการต่อสัญญาไว้แล้วแต่จะต่อสัญญาในรายละเอียดยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในคลิปนั้นนะครับ ทีนี้ ทำยังไงถึงจะใช้ ประโยชน์ศักยภาพจาก นักเตะที่ผมชื่นชมว่ามันเก่งแต่มันยังดึงศักยภาพตัวเองออกมาไม่ได้เลย แต่ตอนนี้คนที่ทำได้ก็คือ Arne Slot วิธีที่มันง่าย ก็คือ ลด speed ลง แล้วก็จ่ายบอลผ่านตรงกลางมากขึ้นให้กองกลางมีส่วนสำคัญ ในการเล่นเกมนะครับแบ็กสองข้างก็เปลี่ยนบทบาทนะครับ จาก เวลาเคลื่อนที่ก็จะเป็น overlap มีการเล่นสามเหลี่ยมฝั่งซ้ายฝั่งขวา คราวนี้ ทั้ง invert เข้าไปช่วยไป overload ในแดนกลางนะครับวิ่งทะลุ การวิ่งทะลุเนี่ยเขาเรียกว่า underlap ทะลุเข้าไปในกรอบเขตโทษมีส่วนร่วมในการเข้าทำนะครับ ตัวริมเส้นสองข้าง ก็จะแอบ โผล่เข้ามาสมมุติบอลขึ้นฝั่งขวาทางฝั่งโม ตัวที่ถูกสนใจน้อยที่สุดก็คือตัวที่อยู่ไกลที่สุดในยุคของคล็อปเนี่ยนะครับ บทบาทตัวริมเส้นอีกฝั่งหนึ่งแทนที่จะเคลื่อนที่เข้าไปเพื่อจะเติมตัวอันตรายเข้าไปในกรอบเขตโทษ กลับไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับแล้วก็เล่นกับบอลเยอะจนเกินไป ทำให้คู่ต่อสู้จัดการได้ง่ายเปลี่ยนไปนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าลุยดิอาสได้ฉายแสงออกมาอย่างเจิดจ้ามากนะครับโมก็เป็นโมคนใหม่นะครับแดนกลางก็เหมือนเราได้กองกลางใหม่ทั้งสามตัวเลยนะครับ จากที่ โอเคละดูดีแต่ มันไม่ใช่อ่ะมันยังไม่ดีเท่าที่ควรอ่ะแต่คราวนี้เนี่ย มันดีจนเหมือนกับเรากินอะไรอร่อยๆเราก็ต้องจุปากว่าโอ้โห โอเคว่ะ นะ แล้ว การใช้ประโยชน์ ของนักเตะแต่ละคนแต่ละคนวิธีการในการฝึกฝนและพัฒนาบางส่วนที่มันยังไม่ได้ ก็ไม่ฝืนนะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันก็เลยว่า วิธีการเล่นของนักเตะ ของสล็อต ในชุดนี้ จะมีส่วนละไม้บางส่วนนะครับที่มันคล้ายในยุคคล็อป แล้วก็ หลายส่วนเลยมันแตกต่างจากยุคที่สล็อตคุมไฟโนด มันเปลี่ยนแปลงไปมากมายนะครับ แต่ที่แน่ๆเลยเหมือนกับ เราได้นักเตะเกรดราคาร้อยล้านเข้ามาหลายตัวนะครับ อย่างลุยดิอาสนาทีนี้เนี่ยมันขายมันก็บ้าแล้วนะครับ จากที่ไม่เคยด่าผู้บริหารเนี่ยผมจะด่าให้ ด่าจริงหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าผมไม่ค่อยด่าคนนะครับ เว้นแต่สนิทสนิทกันก็ด่าหยอกๆนะครับ แลนกาเฟนแบกนี่ก็ เป็น เบอร์หกที่ โดดเด่นแบบสุดๆจริงๆหาใครเหมือนก็ยากนะครับที่จะมีประสิทธิภาพอย่างนี้นะครับซูบิเบนดี้เนี่ยก็ยังอยู่ใน list นะเดี๋ยวกลับไปคุยกันใหม่ไม่เป็นไรตอนนั้นเนี่ยยังทำใจไม่ได้เดี๋ยวคุยกันใหม่นะครับ แม็กก้าจากที่ผมบ่นอยู่ตลอดนะครับพอปรับวิธีการเล่นหน่อยเดียวเองโอ้โหแม็กก้า เก่งจริงๆเก่งมากนะครับโซโบ โซโบเนี่ย ยังปล่อยของไม่สุดแต่ตอนนี้เนี่ยก็ดีกว่าในยุคของคล็อปชัดเจนนะครับ เห็นวิธีการเปลี่ยนแปลงทั้ง ในแนวรับ แดนกลางตัวรุก แล้วก็ ภาพที่ออกมาโดยรวม ปรากฏว่าออร่ามันไปเกิดที่กลุ่มนักเตะทั้งการ warm up ทั้งอะไรต่างๆเนี่ย แล้วไอ้เกมที่บุกไปเผาผีที่โอลด์แทรฟฟอร์ดที่รีสอร์ทแอนด์สปา เห็นการวอร์มเห็นการเล่นลิงชิงบอลอยู่ตรงริมเส้น เห็นรายละเอียดต่างๆเนี่ย ออร่า ที่มันเกิดขึ้นมันคือภาพของนักเตะที่มีความเชื่อมั่นสูง เห็นชุดนักเตะที่มีความเหนือชั้นที่ชัดเจนมาก แตกต่างจากยุคคล็อปแต่ถ้าไม่มีคล็อปก็ไม่มีสล็อตในวันนี้ นะครับซึ่งพอไปฟังเสียงบ่อยๆจากอ่านว่าสล็อตกลายเป็นสล็อตแล้วนะครับ ทีนี้ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับ มันทำให้เห็นแล้วว่า ตอนนี้ มันเป็นช่วงเวลาของยุคใหม่แล้ว ถ้าถามว่าตอนนี้ ผมคาดหวังอะไรได้ผมบอกเลยนะครับว่า ถ้าผ่านเดือนธันวาไปแล้วนะครับซึ่งผมก็คิดว่าสามารถผ่านเดือนธันวาไปได้โดยอยู่ใน position ที่สามารถ ทำให้อะไรเกิดขึ้นก็ได้ มันยังมีความท้าทายบางอย่างที่รออยู่เท่านั้นเองว่าการจัดการ นักเตะเมื่อจำนวนเกมมันมีเยอะโหลดขึ้นมาเยอะๆเนี่ย ชลอตจะทำยังไงแต่ทีนี้เนี่ยพอมองในเชิงลึกเนี่ย นักเตะที่รออยู่ข้างสนามเนี่ยมีของทั้งนั้นยังไม่ได้ใช้เลยยังไม่ได้ปล่อยของเลยนะครับ มันทำให้ผมมีความรู้สึกว่าสัญญาณดีๆมันเกิดขึ้นแล้วถ้าใครได้ ไปดู การที่ผมทำการ พยากรณ์ดวงของ Arne Slot ซึ่งผมทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ค่อยๆทยอยไปนะครับ ก็จะรู้ว่า Arne Slot เนี่ยนะครับ มีหลายๆอย่างที่ เหนือกว่า Jürgen Klopp สิ่งที่เหนือกว่าข้อแรกก็คือ สล็อต มีวาสนามากกว่า ไม่ต้องมาเริ่มงานแบบยากๆเหมือน Jürgen Klopp Jürgen Klopp เริ่มงานแบบยากๆในทุกๆที่ ตั้งแต่ที่ไมล์ ปรากฏว่าไมล์ Jürgen Klopp ก็ถูกถีบลงน้ำในฐานะนักเตะที่อาวุโส แต่ดันมีความเข้าใจเรื่องแท็กติกก็เลย ก้าวขึ้นมาคุมทีมไมล์แล้วก็พาไมล์ เลื่อนชั้นขึ้นมา แล้วจากนั้นก็ มาคุมดอร์ทมุนด์ ก็ มารื้อ สร้าง ปรับปรุง พัฒนา มาที่ Liverpool ก็อยู่ในสภาพที่กระพร่องกระแพร่งมารื้อสร้าง ปรับปรุงพัฒนาแล้วก็พัฒนาภาพรวมจนกระทั่ง โครงสร้าง ทั้งสาธารณูปโภค โครงสร้าง เรื่องทีมนะครับทรัพยากรต่างๆที่จะให้สล็อตใช้ นาทีนี้เนี่ย สล็อตเข้ามา มีความสามารถเพียงพอก็มาต่อยอดไม่ต้องมาเริ่มอะไรใหม่ๆยากๆเหมือน Jürgen Klopp นี่คือส่วนที่สล็อตดีกว่านะครับเพราะ คน มันมีวาสนามากกว่านะครับโครงสร้างดวงก็เป็นโครงสร้างที่แข็งแรงมาก แข็งแรงกับ รูปดวงอ่อนแอ Jürgen Klopp รูปดวงอ่อนแอ สล็อตรูปดวงแข็งแรงนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องดวง ไปดูในส่วนที่ผมทำ ผมวิเคราะห์ดวงของ สล็อตไว้ ค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่าตอนนั้นนี่ยังเรียกสล็อตอยู่นะ เพราะ ผมลงละเอียดได้พูดถึงอนาคตด้วยนะครับว่าช่วงไหนยังไงเนี่ยที่จะเป็นจุดวัดนะครับว่าสล็อตเป็นยังไงแต่ซีซั่นนี้ เราคาดหวังกับ Arne Slot ได้แน่นอนครับ สวัสดีครับ